ถ้าเราเจอพวกขี้อิจฉา มาในแบบของเพื่อนร่วมงาน เราควรจะทำยังไงดีครับมึงก็อิจฉาไม่ต่างจากมันนะประเด็น มึงเอามาเล่าให้กูฟังมึงก็อิจฉามันไม่แพ้กัน มันต่างคนต่างฟ้องไงอีคำถามต่อไปเดี๋ยวมันก็จะเขียนมาฟ้องอีนี่เหมือนกันประเด็น มันฟ้องกันไปมันฟ้องกันมาเพราะมันอิจฉาด้วยกันทั้งคู่ วิธีการรับมือคนอิจฉาที่สุดคือตัวเราเองอย่าอิจฉาใครใครมันจะอิจฉาปล่อยให้มันอิจฉาไปแต่เราต้องไม่อิจฉาใคร เพราะถ้าเราอิจฉาใครเราต่างจากมันนะไม่ต่างแต่เราก็โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมันมีความเมตตาสงสารต่อบุคคลเหล่านั้นเสียเพราะเขาเป็นบุคคลน่าสงสารในความอิจฉาริษยานั้นบางทีเขาอาจจะขาดสติในการรู้ก็ได้หรือจำได้ก็ได้บางทีเขาอาจจะลืมว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังเป็นคนขี้อิจฉาหรือเขาอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเขาเป็นคนอิจฉาเราบางทีเราควรจะต้องเมตตาสงสารต่อบุคคลเหล่านี้ว่าเฮ้ยเขาน่าสงสารนะเราควรจะช่วยเหลือเขาให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนขี้อิจฉาขนาดไหนเราควรจะเป็นผู้ชี้โทษชี้ภัยชี้ขุมทรัพย์แก่เขาเพื่อให้เขามีโอกาสในการเป็นคนดีขึ้นเฮ้ยมองดูแล้วเขาก็เป็นคนดีนะแต่ติดเรื่องเดียวคือเขาเป็นคนขี้อิจฉาเห็นคนอื่นได้ดีกว่าไม่ได้แต่ความเป็นจริงพื้นฐานในลักษณะทุกอย่างเขาดีหมดเลยเฮ้ยหรือเราควรจะตักเตือนเขาหน่อยวะเฮ้ยแล้วเราควรจะชี้โทษแก่เขาหน่อยว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ดีนะค่อยๆกันปรับไปเปลี่ยนค่อยๆปรับเปลี่ยนกันดีไหม ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เราจะได้คนดีในองค์กรเพิ่มอีกคนหนึ่งเลยนะแต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะได้เพชฌฆาตประหัตประหารเราอีกคนหนึ่งเหมือนกัน เพราะมันจะหันมาเกลียดเราแกนแทนใช่ไหมถ้าเราไม่มั่นใจว่าผลมันจะเกิดอะไรขึ้นวิธีการง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ง่ายใครจะอิจฉาปล่อยเขาอิจฉาไปเพราะเขาอิจฉาเราเราเดือดร้อนไหม ไม่เขาอิจฉาเราแปลว่าอะไรแปลว่าเราดีกว่าเขาถูกต้องป่ะเขาอิจฉาเราแปลว่าเราดีกว่าเขาสวยกว่าเขาเก่งกว่าเขาหล่อกว่าเขาฉลาดกว่าเขาทำงานได้ดีกว่าเขาเขาจึงอิจฉาเราแสดงว่าอะไรเรามาถูกทาง เราจำไว้ใครอิจฉาริษยาเราเมื่อไหร่นั่นแหละเดินมาถูกทางแล้วเพราะถ้าเขาอิจฉาได้แสดงว่าเราสำเร็จแล้ว อาจจะถามว่าถ้าเราไม่มีชื่อเสียง ไม่มีความสำเร็จ ไม่มีความเจริญก้าวหน้าไม่มีคนรักใคร่เอ็นดูเราเยอะไม่มีลาภสักการะ ใครจะมีอิจฉาเราไหม เราเคยเห็นใครอิจฉาขอทานไหม ไม่มีนะ ใครอิจฉาคนที่มันแบบยากจนมากใครอิจฉาคนติดการพนันมีไหม ใครอิจฉาคนกินเหล้าแล้วนอนอยู่กองขยะมีไหม ใครอิจฉาคนที่ เป็นสามีภรรยาที่โดนสามีภรรยาของตัวเองเนี่ยทุบตีเป็นประจำทุกวันเราอิจฉาไหมอู้ฉันอยากโดนทุบตีแบบนั้นมากจังเลย มีไหมเราคงไม่อิจฉาใช่ไหมฉันอยากนอนข้างสลัมแบบนั้นมากจังเลยชีวิตฉันอยากลิ้มรส ไม่มีถูกต้องป่ะเราจะไม่อิจฉาคนที่ไม่สำเร็จหรือไม่อิจฉาคนที่ด้อยกว่าเราแต่เรามักจะอิจฉาคนที่อะไร เก่งกว่าเราเราจะอิจฉาคนที่ดีกว่าเราเหนือกว่าเราสำเร็จกว่าเราเลิศเลอ perfect กับเราเราจึงอิจฉาเขา ดังนั้นแสดงว่าถ้ามีคนอิจฉาเราแสดงว่าเราดีจริงหน้าที่เรารักษาความดีนั้นแล้วทำความดีนั้นให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป